โตะจริงจัง
จริงจังมากครับ
จริงจังมากเลยครับ
อยากให้เล่าความทรงจำเกี่ยวกับกันพลาที่เรามีแบบว่าตั้งแต่เด็กๆเราสองคนเคยเล่นอะไรมาบ้าง
ว้าว
โห
ตัวที่ชอบสุดอะไรอย่างนี้อ่ะ
เล่าก่อนเลยเล่าก่อนเลย
อ่ะ เริ่มจากผมเลยแล้วกันด้วยความที่มันเป็นเด็กผู้ชายอะนะในยุคผมก็คือเกือบทุกคนมั้งที่แบบจะดูกันดั้มอะไรเงี้ยแล้วก็คือพอเรารู้จักกันดั้มเราก็ต้องรู้จักกันพลาคือเป็นโมเดลที่เราซื้อมาต่ออย่างเงี้ยก็คือ ผมมาเก็บตั้งแต่เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเลยครับก็คือตั้งแต่ที่มันอยากมีสมัยแบบเราเริ่มมาตั้งแต่ตัวจิ๋วๆก่อนแล้วเราก็ค่อยขยายไซส์มาเรื่อยๆเพราะความยากในการต่อมันก็แบบยากขึ้นเรื่อยๆเลย
อืม
ก็สะสมมาเรื่อยๆเลยครับ
ผมจะเป็น เริ่มจากเล่นเกมครับเกมกันดั้มกับเพื่อนตั้งแต่ตอนสมัยมสอง
อืม
แล้วแบบพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วอ่ะรู้สึกสนใจว่าแบบผมมาเคยเห็นกันพลามาอยู่แล้วแต่ว่าตอนแรกกลัวที่จะตอบเพราะว่าคิดว่ามันยากตอนแรกเขาบอกว่าแบบเออกันพลาเนี่ยคือของเล่นผู้ใหญ่แบบเราเป็นเด็กเนี่ยเราเลยไม่กล้าว่าของเล่นผู้ใหญ่ต้องยากแน่เลยแต่ว่าพอเราลองซื้อมาแล้วเราต่อแล้วแบบเอ้ย
ใช่
สนุกอ่ะผมเป็นคนที่ชอบต่อเลยพอมันใช้สมาธิเรื่อยๆแล้วมันแบบโอเคต่อไปต่อ เกียรติต่อไปที่มันยากขึ้น
ใช่
ต่อเกียรติต่อไปที่มันยากขึ้นคอลเลกชันอะไรอย่างนี้มากขึ้นส่วนตัวผมมาชอบยูนิคอร์นครับยูนิคอร์นกันดั้มกับวิงกันดั้ม
วันนี้ก็เพิ่งได้
อ่ายูนิคอร์นกันดั้มก็คือตัวที่ตั้งอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ นี่มันมีตัวอีกตัวหนึ่งนะ
ใช่มีตัวใหญ่ตั้งอยู่ตรงนั้นเป็นแบบยูนิคอร์นทั้งตัว
ใช่ใช่ไอ78ก็เท่ดีครับเป็นคลาสสิกครับผม
ส่วนของผมจะชอบเป็นตอนเด็กผมชอบดูกันดั้มซีด
อ่ะฮะ
ก็คือผมชอบแบบชอบกันดั้มฟรีดอมอะไรเงี้ย
เอ้ยจีด็อกจีด็อกเท่เหมือนกัน
จำรหัสได้ด้วยนะ
ใช่เหรอ
ZGF/10A
ใช่ครับตัวจริงครับตัวจริง
อย่างนี้คือมันเป็นมากกว่าของเล่นไหมสำหรับเรา
ผมว่ามีคุณค่าทางจิตใจตรงที่ว่าพอเราให้เวลากับมันอ่ะเรามีความผูกพันในการสร้างมันขึ้นมาครับ
มีคุณค่ามาก
แล้วเราโตมากับมันด้วยมั้งใช่ไหม
ๆใช่
เรารู้สึกว่าแบบเออสิ่งนี้มันคือแบบ part of our childhood อะที่แบบเรามองแล้วรู้สึกจำได้ว่าเออเราต่อมันเราใช้เวลาเท่าไหร่เราทุ่มเทเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าแบบอย่างกันพลาชิ้นชิ้นหนึ่งอะถ้ามันเป็นแบบเกรดที่สูงๆการใช้เวลาระยะเวลาในการต่อมันนานมากแบบบางตัวแบบ ผมต่อเป็นวันอะไรเงี้ยแล้วแบบสิ่งที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันคือแบบ ความภาคภูมิใจของเรานะตอนนั้นนะก็เป็นเรื่องราวที่แบบ มันโตมากับเราเลยอะ
มันเพราะว่ามันมีความละเอียดในการต่อครับบางตัวมันเกรดสูงๆแบบ
ใช่
perfect grade บางตัวต้องมันจะมีแบบชิ้นส่วนเป็นเหล็กต้องใช้น็อตอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องมีน็อตต่อ
มีแบบแผงไฟมีสายไฟต้องเดินอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ แล้วบางตัว
เราได้อะไรไหม
อะไรนะครับ
เราได้อะไรไหมประโยชน์จากการได้ต่อ
ผมว่ามันได้สมาธิได้ความสุขได้ความผูกพันอย่างที่ผมบอกพอมันตั้งโชว์แบบที่บ้านเรามีคุณค่าทางจิตใจอะแล้วแบบเออชอบมากๆตรงที่เราให้เวลากับมันขึ้นมาอะไร
ใช่ ใช่เราให้เวลากับมัน
แล้วบางคนเขาจะเรียกว่า paint สีเองให้มันสีอะเหมือนตามที่เขาต้องการอะไรอย่างนี้ได้ด้วยครับ
แบบผมเองก็ซื้อดินสอตัดเส้นมาเป็นปากกาสมัยก่อนก็จะแบบ
อ๋อ
บางชิ้นอ่ะมันจะแบบสีมันยังขาดอะไรสีมันยังขาดอะไรไปบางอย่างเราก็จะซื้อปากกากันดั้มนี่แหละมาเติมเองนะก็เป็นสิ่งที่แบบ นอกจากว่าเราจะได้ train สมาธิแล้วเรายังได้ train ความคิดสร้างสรรค์ด้วยเพราะว่ากันพลาที่เราต่อแต่ละตัวมันก็สามารถใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปได้เหมือนกัน
ใช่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 มันด้วยความแบบ มันต้องทำแบบด้วยความใช้ precision นะครับความละเอียดละอ่อนในการทำแต่ละอย่างอะไรเงี้ยครับ
ใช่
นี่เราให้เราฝากเชิญชวนแบบคนที่เขาแบบเอออยากลองแต่แบบตอนนี้ยังไม่เคยลองเลยนะ
อ๋อ
ถ้าคนที่อยากลองแต่ยังไม่เคยลอง ที่นี่มีเวิร์กช็อปนะฮะ
ครับใช่ใช่ใช่
ก็คือเราสามารถมานั่งต่อกันพลาได้ฟรีแล้วก็เอากลับไปบ้านฟรีได้ด้วยก็คือสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ
ใช่ ใช่ครับผมงานนี้ครับ Bandai Spirits Hobby Exhibition นะครับ2020 ก็คือ ผมรู้สึกว่าการที่คุณมาที่เนี่ยอย่างเติร์บอกมันจะมีเวิร์กช็อปใช่ไหมคุณสามารถซื้อแล้วคุณสามารถนั่งต่อตรงนี้ได้เลย
ใช่
ก็คือมันจะเหมือนว่าเราได้ train หรือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆคนที่ไม่เคยลองก็ผมแนะนำให้มาลองเลยครับผมถึงวันที่4ตุลาคมครับ ดีจริงๆครับดีจริงๆเชื่อผมฮะ
ฝากอีกนะ ฝาก งาน
ฝากผลงานเหรอครับ ฝากผลงานนะครับตอนนี้
อ่า
พวกเรา Trinity นะผมวันนี้มากับผมกับเติร์ด2คนครับผม
ใช่
Trinity พวกเราได้ปล่อย Special Single ไปนะครับชื่อว่าเพลง 559 นะครับตอนนี้ฟังได้ทุก Streaming แล้วที่สำคัญนะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะปล่อย Music Video นะครับพร้อมเราจะมีไลฟ์พิเศษให้ทุกคนดูด้วยนะครับเป็น
ใช่ครับ
Comeback Stage ครับผม
กี่โมงกี่โมง กี่โมงกี่โมง
กี่โมงแล้วครับโห จริงพรุ่งนี้พวกเราแบบตั้งแต่เช้าเลยอะ
ใช่
ตอนเที่ยงอะตอนเที่ยงเหรอฮะ
อะไรนะ อ๋อก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะฮะ
อ๋อเราติดตามครับผม <laughs> เร็ว
ใช่ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเป็น Special Track ที่พวกเราอ่ะทุ่มเทมากๆจริงๆ
ๆใช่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 
ทางด้านการถ่าย MV แบบรับรองว่าทุกคน น่าจะชอบกันนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับกับ
ใช่
559 รอวันพรุ่งนี้แล้วนะครับที่ YouTube Phonologue Music ครับ
ใช่ครับ
ฝากเชิญทุกคนมาร่วมงานนี้หน่อยมีถึงวันไหนนะ
ครับผม
ครับสำหรับงานนี้นะครับก็สามารถมาได้จนถึงวันที่ 4 ตุลาเลยครับผมก็ชั้น 1 ที่สยามพารากอนครับ
ลองซื้อกันได้นะครับแล้วต่อหวังว่าคุณติดใจแน่นอนนะครับผมแล้วก็ซื้อตัวต่อไปแน่นอนฮะ
ของมันต้องมีอ่ะ
<laughs>